ครับผม คลิปนี้จะมารีวิวเหรียญห่วงเชื่อม พัดทรัพย์แสนล้านนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมครับ มีมาให้ชมสองเหรียญนะครับ ดูกันเลยครับ เหรียญนี้ครับ เหรียญนี้จะเป็นลมดำนะครับ หน้ากากกระไหลเงินนะครับ จัดครับ ตรงนี้จะมีโค้ดตรงนี้นะครับ โค้ดวัดตรงนี้ และมีรันนัมเบอร์ตรงนี้ครับ บนบ่าขวาหลวงพ่อนะครับ จะมีโค้ดตรงนี้ด้วย เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อม ห่วงเชื่อม ด้านหลังครับ ด้านหลังก็ดูสวยครับ นี่ครับ รอยห่วงเชื่อมเห็นชัดเลยครับ ดูอีกเหรียญหนึ่งครับ เหรียญนี้จะเป็นลงยาลายเสือนะครับ ลายแดง ลายเสือ หน้าทองครับ หน้าทองทิพย์ครับผม ดูด้านหลังครับ วัดห้วยด้วน ก็สวยคนละแบบครับ ก็น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งเช่นกันครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องด้วยเด้อสวัสดีครับผม